วันนี้เราจะมาทำความรู้จักภาษาเปอร์เซียในภาษาไทยกันค่ะ เปอร์เซียเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักของอิหร่าน เดิมเรียกว่าเปอร์เซีย แม้ว่าจะมีบรรพบุรุษที่หลากหลาย แต่ชาวเปอร์เซียก็มีความเชื่อมโยงกันด้วยภาษาเปอร์เซีย ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มภาษาอินโดอิหร่าน ในตระกูลภาษาอินโดยูโรเปียน ภาษาเปอร์เซียเป็นสมาชิกของภาษาอิหร่านในตระกูลภาษาอินโดอิหร่าน เป็นภาษาราชการอิหร่าน และภาษาเปอร์เซียสองสายพันธุ์ที่เรียกว่าดารีและทาจิก เป็นภาษาราชการในอัฟกานิสถานและทาจิกิสถานตามลำดับ ภาษาเปอร์เซียสมัยใหม่มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับภาษากลางและภาษาเปอร์เซียกลาง ภาษาเปอร์เซียโบราณซึ่งเป็นภาษาของภูมิภาคฟาร์สทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่าน จึงเรียกภาษานี้ว่าฟาร์ซี โดยเจ้าของภาษาเขียนขึ้นในตัวอักษรอาหรับ ภาษาเปอร์เซียสมัยใหม่มีคำยืมมาจากภาษาอาหรับและวรรณกรรมมากมาย
เปอร์เซียเป็นชาติที่เจริญมากก่อนที่จะเข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับไทย ได้เข้ามาติดต่อค้าขายกับอินเดีย ต่อมาได้เข้ามายังอินโดนีเซียและแหลมมลายู พวกนี้เข้ามาในฐานะพ่อค้าที่มีวัฒนธรรมและเผยแพร่หลักธรรมของตน ผิดกับพวกโปรตุเกสและสเปน ซึ่งเข้ามาในดินแดนเหล่านี้ในฐานะผู้พิชิต ดังนั้นภาษาเปอร์เซียจึงได้เข้ามาปะปนในภาษามลายูมากมาย คนไทยเรียกภาษาและชาติเหล่านี้ว่าแขกเทศ ส่วนคำว่าแขกใช้เรียกคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งได้แก่มุสลิมในอินเดีย อาหรับ เปอร์เซีย ชวา และมลายู
ความสัมพันธ์ของไทยกับเปอร์เซียนั้น ปรากฏหลักฐานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย กล่าวถึงคำว่าปะสาน ซึ่งหมายถึงตลาดขายของแห้ง สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าบันซันหรือบาซ่า ซึ่งเป็นคำภาษาเปอร์เซีย ส่วนคำว่าเหรียญที่ไทยและเขมรใช้เรียกเงินตรานั้น สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าเรียน ซึ่งเป็นภาษาเปอร์เซียเช่นเดียวกัน ลักษณะของภาษาเปอร์เซีย ภาษาเปอร์เซียเป็นภาษาที่มีวิภัตติปัจจัย จัดอยู่ในตระกูลอินโดยูโรเปียน สาขาอินโดอิราเนียน มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาสันสกฤตมากกว่าภาษาอื่นในตระกูลเดียวกัน ภาษาเปอร์เซียแบ่งออกเป็นสามสมัยดังนี้ 1. ภาษาสมัยเก่า ได้แก่ภาษาเซนหรืออเวสตัน ซึ่งเป็นภาษาในคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิศาสนาโซโรอัสเตอร์ อันเป็นลัทธิศาสนาดั้งเดิมของชาวเปอร์เซีย 2. ภาษาสมัยกลาง ได้แก่ภาษาปาห์ลวี ซึ่งเป็นภาษาถิ่นที่ได้วิวัฒนาการมาเป็นภาษาปาร์ซีในเวลาต่อมา 3. ภาษาสมัยใหม่ ได้แก่ภาษาเปอร์เซียในปัจจุบัน ซึ่งมีภาษาอาหรับมาปะปนอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะในยุคหลังๆ ชนชาติอาหรับมีอำนาจมากในเปอร์เซีย
จากความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเปอร์เซียมาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่สมัยสุโขทัย ทำให้ภาษาเปอร์เซียเข้ามาปะปนในภาษาไทย และอีกส่วนหนึ่งคงจะเข้ามาปะปนโดยผ่านทางภาษามลายู ดังที่สุทธิวงศ์ พงษ์ไพบูลย์ กล่าวว่า คำภาษาเปอร์เซียมาสู่ไทยทางมลายูเป็นส่วนใหญ่ คำยืมภาษาเปอร์เซียที่นำมาใช้ในภาษาไทยมีทั้งคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ศัพท์ทางศาสนา ศัพท์ในวรรณคดีไทย และศัพท์ที่ปรากฏเฉพาะในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น ศิลาจารึก บันทึก ต่างๆ เป็นต้น
ตัวอย่างคำยืมภาษาเปอร์เซียที่ปรากฏในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช 2554 มีดังนี้ค่ะ จารบี มีความหมายว่า น้ำมันข้นเหนียวสำหรับหล่อลื่นและกันความสึกหรอของเครื่องจักรเป็นต้น ชุกชี มีความหมายว่า ฐานส่วนล่างที่เป็นส่วนรองรับรัตนบัลลังก์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเป็นต้น ตราชู มีความหมายว่า เครื่องชั่งชนิดที่มีถาดชั่งห้อยอยู่สองข้างคันชั่ง หรืออยู่ที่ปลายคานสองข้างของคันชั่ง ถาดหนึ่งสำหรับใส่ของที่จะชั่ง อีกถาดหนึ่งใส่ตุ้มน้ำหนักมาตรฐาน จนตุ้มน้ำหนักสมดุลกับของที่ชั่งและคานอยู่ในแนวระนาบ ส่าน มีความหมายว่า ผ้าขนสัตว์โบราณ สุราย มีความหมายว่า เครื่องโปรยน้ำ รูปทรงคล้ายภาชนะขวดน้ำคอสูง ปากมีจุกปิดและเจาะรูอย่างฝักบัว สำหรับสลัดน้ำให้เป็นฝอย